ลงมาแล้ว
เราก็มีโฟร์แมนมาคุมงานนะครับวันนี้โอ้สบายนอน กระดิกหางดิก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 อยู่นี่นะครับ แล้วก็
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญ เรียกว่า คิวซี
เดี๋ยวขอตัวกินน้ำก่อนนะครับ
ตรวจงานอย่างเดียว ขนุนเป็น คิว ซี บ่รอตรวจงานอย่างเดียวบ่
โฟร์แมนโฟร์แมน
<laughs> อย่าอย่าลืมเซ็นพาร์ทให้ด้วยเด้อ <laughs> ต้องไปตรวจสอบงาน นางจะไม่เข้าบ้านนะครับ สวัสดีครับ คุยกันก่อนคุยกันไปก่อนนะครับ พักเหนื่อยก่อน หายใจไม่ทั่วท้องแล้วนะครับ
นี่นี่นี่ นี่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  นี่นี่นี่ กินเร็ว กินแล้วบ่ กินยัง
ยังดีนะครับยังมีลมพัดมานะครับ
ลมพัดมาเอื่อยเอื่อย มีความสุขขนาดน้องห่างกระดิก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  น้ำก็ได้กินมีคนเอาน้ำกินเอาเอาเย็นเย็น น้ำเย็นเย็นลูกพี่โฟร์แมน คุมงานหนักเราเนี่ย อืมงอนละ งอนละ พักบ่ ป้า
เย็นเย็น
เย็นบ่
เย็น
เอาเอานี่นี่
มาดูครับ มาดูผู้ป่วยนะครับ เนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับ
เอานี่ กินบ่
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย
ขนุนต้อง
อิ่มแล้ว
แบบนี้นะครับ
เย็นเย็นเย็นเอานี่ นี่นี่นี่
ลงเดี๋ยวเอาน้ำให้ขนุนนะครับ ขนุนก็
นี่
เฉยนะครับ
อิ่มแล้ว
ไม่สนใจนะครับโอ้ย หนูไม่เอาแล้ว
อิ่มแล้ว
นางก็มาเล่นนะครับ
อิ่มแล้วกินสองครั้งแล้ว
สวัสดีครับ พี่จันเพนนะครับขอบคุณนะครับหัวใจทั้งสามดวงนะครับ
สวัสดีครับจุงกระเบบอมโบนกรุบกรุบคเรียเซมไซ
มันแปลว่าอีกอย่างล่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
สวัสดีนะครับคุณดงฮามัดนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีดุงมัดนะครับ
ออกมาเด้อจากช่อง ลุงเดียวนะมาดูช่องผมเยอะๆเด้อครับเด้อ
โอ้ยผมทำคลิปนะครับผมทำคลิปขนุนก็หลังจากที่คุมงานอย่างหนักก็นะครับ
<laughs> เนี่ย
ก็ไม่ทำอะไรนะครับ
ดูเด็กนะครับ
น้ำก็
เนี่ย ขนุนก็มาให้กำลังใจนะครับลุงเดียวและผมนะครับ
ก็ยังเหลืออีกสามต้น
อืม ไผเป็นไผล่ะบัดนี้
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับคลิปสั้นๆนะครับ
โอ้ย แดดแดดแดด
โอ้ยสบายเขาละ
อืม
หลงบุญหลง
อืม
บุญหลงนี่เป็นหมากระป๋อง
อืมนอนเฝ้าที่นี่นะเอ้ย
<laughs> นอน
นอนเฝ้าน้ำเย็น
สบายเลย ตับแป๊ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี เร็ว เร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีสิ
เร็ว
ไอ้น้อง
บุญหลงรายงานตัวครับ
บ่คือว่ามันสิอ้วนตุ้ยเป็นนี่เนาะ
โอ้ย
อืม
<laughs> หาเพื่อนไม่เจอ
นี่นะนอนกินมานี่
สนุกสบายเพื่อน
สบายเกินไปมั้งพี่เออลุกลุกลุกเออ เฮ้ยชีวิตมันลง
ทั้งกินทั้งระเวงยังเข้าไปกวนเพื่อน อึ๊บนอนเฝ้าเออ
อึบนอนนะ ตาแป๋ว
นี่มีตัวนะครับ มาแล้วนะครับ อ่า บุญหลงมาแล้วนะครับ กินน้ำเย็นนะครับ
ดมดมดม
สวัสดีนะครับยี่สิบสามท่านนะครับ
อืมบุญหลง ไปดู
ไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ
ขนุนก็ออกไปล่าเหยื่อกลางแดดแล้วนะครับ มาไหมลูกมาไหม สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องปอมป่ายโอ้ยขนุนเอ้ยเข้ามาอยู่ลูก
ดูนะครับ คอหน้านะครับย่นเข้าหาตัวแล้วนะครับอ้วนอ้วน นะครับ
สวัสดีคุณดีแท็กนะครับสวัสดี ไทเกอร์นะครับสวัสดีครับรอโฆษณานานจัง โอ้ยอย่าเล่าเรื่องโฆษณาครับผมเพลีย <laughs> เพลียมากเลยนะครับเพลียมากเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่เขาจะพิจารณานะครับเรา ก็เปรียบเสมือนลูกจ้างนะครับ
อย่างที่ลงที่ลงไปกับพี่นุนบ่ ฮะ มา เฮ้ยโหไปหาลุงเดียวไปลุงเดียวสิเอาลงอ่ะไปเร็ว
อืม มามาเสี่ยวลงนี่มาเร็วๆมามานะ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 เห็นยังนะ
เอาโทรศัพท์เด้งออกอีก
โอ้ย เหมือนขนุนหาไล่แมงนะแบบนี้ เห็นไหมครับตามสัญชาตญาณนะครับ ขนุนก็จะ บุญส่วนบุญหลงก็กินอย่างเดียวนะครับ เราก็ กินน้ำอีกแล้วครับ โอ้
กินได้
เดี๋ยวบุญหลงก็ มองอย่างมึนงงนะครับกับช่างซ่อน ไม่รู้ว่าพ่อซ่อนนี่จะทำอะไรนะครับ บุญหลงนี่ช่างซ่อนจะเป็นคน นำมานะครับ
โอ้ย
ไม่รู้หมาใครเอามาปล่อยไว้หน้าบ้านก็เลยเอามาเลยนะครับ
ไม่ได้ขโมยนะครับ
อืม
ถามหาเจ้าของแล้วนะครับ
ผมเปล่านะเขามาเอง
ไม่เจอนะครับ
แสดงว่ามีคนมาปล่อยเนาะ
อืม
มันขี้ไล่เลยมาเนาะ
ครับ
มันไม่ได้ เป็นเป็นหน้าตาปฏิบุติมิ แน่แน่แน่เฮ็ดเล่เล่อีกเล่อีก เล่อีกมีปัญหาอีก มีปัญหาเปล่าแล้ว เฮ้ ไอตัวเล็ก มีปัญหาเปล่า เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ได้ยินเสียง โอ้ โอ้ พูดแล้วพูดแล้วบุญหลง ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ